สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Gshock by Gzap ครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับ Gshock by Gzap Channel ครับผม Channel ที่ทำให้เพื่อนๆนั้นได้รู้จัก Casio Gshock มากขึ้นรวมถึงทริคดีๆเกี่ยวกับ Casio Gshock ครับผมวันนี้ผมพานาฬิการุ่นหนึ่งมาแนะนำให้เพื่อนรู้จักครับ แต่ก่อนที่จะไปชมครับขออนุญาตฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกับคลิปนี้รวมถึงกด Subscribe Channel ของเราไว้เลยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ รวมถึงกดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดนะฮะเวลามีคลิปใหม่ออกมา วันนี้ผมเอารุ่นอะไรมาให้ชมนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเพราะฉะนั้นไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมเพื่อนๆฮะอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนแรกนะครับ ว่าวันนี้ผมเอารุ่นใหม่หนึ่งรุ่นมาแนะนำเพื่อนๆรู้จักครับ มันคือ Casio Gshock ในซีรีส์ GMW-B ห้าพัน ครับผมหรือว่า Fullmetal นั่นเองครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ดีไซน์ต้องบอกว่าล้ำมากนะ ต้องบอกงี้เลยนะครับ มาดูกล่องรอบๆก่อน กล่องก็มาลักษณะของ Master of G ครับ ปกติเนี่ย Fullmetal Series เนี่ย เท่าที่ผมเห็นนะ ต้องเป็นรุ่น Limited นะ ถึงจะเป็นกล่องแบบนี้ แต่ตัวนี้พิเศษมากๆนะครับ พิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าเขาทำดีไซน์มาพิเศษเนาะนี่ เห็นไหมฮะ กล่อง Gshock แล้วก็มีสแตมป์นูนตรงนี้เลย ผมว่ากล่องนี้คือดีไซน์ออกมาใหม่นะ <laughs> นะครับครับผมผมเพิ่งเห็นลักษณะของกล่องแบบนี้เหมือนกันนะฮะตัว Master of G แกะเลยดีกว่าเพื่อนๆฮะ จะได้ไม่เสียเวลามาชมเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงขออนุญาตวางก่อนนี่ ด้านในฮะ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยตอนที่มีวิดีโอโปรโมทออกมานั้นนี่น่าตื่นเต้นมากนะ เพราะว่าคือมันออกมาแบบล้ำมากเพื่อนๆฮะ มันออกมาลวดลายแบบล้ำสมัยแบบดูดูสวยอะนะครับ เรามาดูตัวจริงกันนิดนึงฮะ ต้องบอกว่าซีรีส์ที่ผมเอามาให้ชมในวันนี้เนี่ย Full Metal เนี่ยนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุด ที่มีลวดลายแบบ คือผมบอกว่าแปลกหูแปลกตามากนะ ดูกล่องเขาฮะ ดูกล่องเขา นี่เป็นไงครับ ตัวกล่องทำลวดลายออกมานะครับ เป็นลวดลายลักษณะเหมือนตะข่ายเนาะถ้ามองแบบแวบแรกนะ เหมือนตะข่ายนะฮะ แล้วก็ดูเป็นดิจิตอลนิดนึง ดูทันสมัยหน่อย แล้วก็มีสกรีน Gshock ตรงนี้ฮะ กล่องสวยดีครับเพื่อนๆฮะ เสน่ห์อย่างหนึ่งของ Gshock หลายๆรุ่นนะฮะ ก็นี่แพคเกจจิ้งสวยผมว่านะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องในเรื่องของคู่มือใบรับประกันต่างๆ ผมไม่แกะแล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็ขอข้ามรายละเอียดไปแล้วกันตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาเปิดดูพระเอกของเราดีกว่าเพื่อนๆฮะ นี่นะครับ เปิดมานะครับ เราก็จะเจอพระเอกของเราด้านใน ตัวกล่องนี้ต้องบอกว่ามันดีไซน์ทำเขาเรียกว่าตามคอนเซ็ปต์ของตัวนาฬิกาเลยนะ เพราะว่านาฬิการุ่นที่ผมเอามาให้ชมในวันนี้ครับ คือตัวนี้ครับผม นี่มันคือเจ้าตัวนี้นี่เองฮะ มันคือ Fullmetal Series นะครับ และเป็น Fullmetal Series ตัวล่าสุดนะครับ ภายใต้ชื่อรหัสรุ่นว่าเรามาดูกันนิดนึงครับผมทำความรู้จักกับพี่เขานิดนึงฮะ นี่ รหัสรุ่นของเขาก็คือ GMW-B ห้าพัน ซี เอส ขีดหนึ่ง ดี อาร์ ครับผม พูดง่ายๆก็คือมันคือ Fullmetal Series นั่นแหละครับ GMW-B ห้าพัน ซี เอช นะครับ ก็ให้เพื่อนๆดู First Impression ก่อนครับ นี่ ให้เพื่อนๆดูก่อนฮะ เป็นไงครับ อือหือ อย่างที่ผมบอกครับ ดูกล่อง ดูนาฬิกา นี่ฮะ คอนเซปต์มาแบบเป๊ะมาก คอนเซปต์มาเป๊ะมากครับ คอนเซปต์มาแบบกล่องกับนาฬิกามาแบบโทนเดียวกันเลย ขออนุญาตวางตัวกล่องก่อนนะฮะ หมอนก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆฮะ นี่ผมให้ดูเห็นไหม คือพูดง่ายๆคือดีไซน์มานี่แบบว่าเข้า packaging ดีมากๆ packaging สวยครับ ตัวกล่องสวย ตัวแพ็กเกจสวยครับเพื่อนๆฮะ ผ่านเลย นี่มาดูนาฬิกาต่อครับเพื่อนๆฮะ นี่แพ็กเกจสวยแล้วมาดูนาฬิกาว่าสวยขนาดไหนครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวนี้มันอยู่ในซีรีส์ Full Metal ล่าสุดเลยครับ แล้วก็ออกลวดลายมาแบบใหม่ล่าสุด คอนเซปต์ของเขาต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าตัวนี้เนี่ยนะครับ จริงๆเนี่ยไม่ใช่ Limited Edition นะครับ แต่ว่าเขาทำออกมาเป็นลวดลายพิเศษครับผม อ่า เป็นสีและลวดลายพิเศษนั่นเอง เพราะฉะนั้นแพ็กเกจเลยดูแตกต่าง ตัวนาฬิกาเลยดูแตกต่างนะครับ คอนเซปต์ของเขาจะทำออกมาเป็นลวดลายลักษณะเหมือนอุโมงค์ อ่า เหมือนลายอุโมงค์ตะข่าย ที่ดูลวดลายทันสมัยนิดนึง อย่างที่ผมบอกว่าเหมือนลายดิจิตอลเลยนะ นะครับ เป็นเส้นๆเหมือนดิจิตอลเลย นึกถึงอวกาศไหมฮะ เหมือนถึงนึกถึง Space Jam <laughs> นะครับ ก็เขาเรียกได้ว่า แหมผมดูลวดลายแล้วสะดุดตาจริงๆฮะ เห็นไหมฮะเพื่อนๆครับ คิดอย่างผมไหม เห็นลวดลายครั้งแรก อือหือ สะดุดตาเลยทีเดียวนะครับ ลาย แล้วต้องผมต้องบอกนิดนึงนะครับว่าตัวลวดลายนี้ดีไซน์ออกมาเนี่ยนะครับ เขาดีไซน์ทั้งเรือนเลยนะ สังเกตหน้าเรือนครับ ก็จะมีลวดลายที่เป็นตารางแบบนี้ฮะ อ่า ที่เป็น ที่เป็นอุโมงค์ตารางที่ผมเกริ่นบอกไปฮะ ตรงหน้าจอกระจกด้านในนะครับ ก็ทำเป็นลวดลายเหมือนกันนะครับ คือพูดง่ายๆคือทำทั้งเรือนเลยนะครับ แล้วก็ตรงกรอบตรงนี้เหมือนกันนะครับ เป็นลวดลายนะครับ อุโมงค์ดิจิตอลแบบนี้เลย สายทั้งหมดนะครับ เป็นลวดลายที่มีความเข้ากันกับตัวกรอบนาฬิกาเช่นเดียวกันครับ นี่ฮะ ดูดีไซน์รอบๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าคอนเซปต์มาทำมาแบบทั้งเรือนเลยนะ ตรงนี้ด้วยครับ เห็นไหมฮะ ตัวหนังสือตรง Gshock ตรงนี้ก็มีความแตกต่างออกไปเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ เป็นสกรีนยิงออกมาเป็นลักษณะของ Gshock ที่มีความเข้ากันกับตัวลวดลายของตัวนาฬิกาเลยนะครับ แล้วผมต้องบอกนิดนึงนะครับ ว่าการออกแบบตัวนี้เนี่ยเขาใช้วิธีการทำตัวนาฬิกาที่เป็นพื้นรมดำมาก่อนนะฮะ เคลือบรมดำมาก่อน แล้วก็ยิงเลเซอร์เข้าไปให้เป็นลวดลาย ที่เห็นลวดลายตรงนี้นะครับ ไม่ใช่การแต้มสีหรือว่าการสกรีนสีทับลงไปนะครับ แต่มันเป็นการยิงเลเซอร์ลงไปบนผิวนาฬิกาเลย เพราะฉะนั้นการที่มันจะหลุดจะลอกเพื่อนๆไม่ต้องห่วงฮะ อ่า บางทีเพื่อนๆหลายๆคนชอบถามว่าเนี่ยไอ้สีหรือว่าลวดลายที่อยู่บน Gshock เนี่ยใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะหลุดจะลอกไหม ก็ต้อง confirm ตรงนี้เลยว่าเขาเคลือบเขายิงเลเซอร์มาแบบนี้คำว่าหลุดลอกนี่ยากแน่นอนครับ ยกเว้นว่าเราจะใช้งานมันแบบสมบกสมบันลุย นะครับเละจริงๆ อันนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นรอยขนแมวหรือรอยข่วนได้เป็นธรรมดาครับเออเป็นธรรมดาอยู่แล้วมันคือโลหะ การที่จะไปกระแทกอะไรรุนแรง หรือว่าต้องไปโดนสภาพการใช้งานที่รุนแรงก็อาจจะมีรอยขนแมว หรือว่าลักษณะของการชำรุดบ้างนะครับ แต่สีนี่ไม่ลอกแน่นอนฮะลวดลายไม่ลอกแน่นอนครับ สวยงามไหมครับเพื่อนๆผมให้ดูข้างหลังนิดนึงฮะ ดูดีไซน์แล้วก็ดูให้ครบกันไปเลยนี่ฮะเพื่อนๆครับ สังเกตว่าข้างหลังเนี่ยตรง cover back เนี่ย มันเป็นลวดลายเห็นไหมครับ มันเป็นลวดลายที่เป็นเหมือน รอบๆตัวเรือนนาฬิกาเลยที่เป็นคอนเซปต์เป็นตารางเส้นๆ นะครับ เห็นไหม พิเศษจริงๆเลยนะครับ ตรงด้านหลังก็ทำลวดลายออกมาครับ เรียกได้ว่าคือใส่ใจในการดีไซน์นะเขาทำดีไซน์ออกมาทั้งเรือนไม่ว่าจะเป็นตัวสายตัวหน้าเรือนรวมถึงตัวฝาหลังเนี่ยคือทำออกมาให้เป็นลวดลายเป็นคอนเซปต์เดียวกันเลย สวยเลยครับ นี่คือดีไซน์ดีไซน์โดยรวมครับเพื่อนๆฮะคอนเซปต์เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนนะครับดูแบบนี้แว็บแรกที่ผมเห็นคือดูทันสมัยครับลวดลายดูทันสมัยเลยนะครับเป็นลักษณะของแบบเหมือนดิจิตอลเหมือนแบบ Space Jam อะไรอย่างนั้นเลย ผมขออนุญาตดูให้กดไฟให้ดูนิดนึงครับเพื่อนๆนะว่าจะสวยงามขนาดไหน นี่ ตัวหน้าจอไฟของเขาผมต้องบอกว่ามันเป็นหน้าจอนี้ แอล อี ดี เห็นไหมครับ คือมันจะเป็นไฟส่องสว่างที่ทำให้เราเห็นตัวเลขชัดเจนเอาง่ายๆ นี่เห็นไหมฮะ อันนี้เนื่องจากว่าไฟสตูจะสว่างนิดนึงเห็นไหมนะครับ สามารถตั้งเวลาในการที่ให้ไฟมันส่องสว่างนานขึ้นได้นะครับ ฟังก์ชันคราวนี้มาพูดถึงฟังก์ชันนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไปในเรื่องของดีไซน์กันแล้วว่าสวยงามขนาดไหน ฟังก์ชันของเขาตัวนี้นะครับรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ โดย G-Shock Connected นะครับ ตั้งเวลาผ่าน จี พี เอส ในมือถือได้ ตั้งค่าต่างๆ Alarm Timer อะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ก็โหมดของเขาปุ่มโหมดอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ ปุ่มโหมด ปุ่ม adjust นะครับ ปุ่มไฟนะครับ ก็มีทั้งหมดด้วยกัน สี่ ปุ่มง่ายๆ ตามคอนเซปต์ของตัว Fullmetal Series นะครับ หรือว่าตัว Square Design ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นพลังงานทับโซดานะครับ คือพูดง่ายๆ รองรับการชาร์จพลังงานด้วยแสงนะครับ รองรับระบบ Multiband หก นะครับ ตั้งเวลาผ่านเสาสัญญาณวิทยุใน หก ประเทศทั่วโลกนะครับ เออ ประเทศจีน ประเทศญี่ปุ่น เยอรมัน อังกฤษ อเมริกา นะครับ แต่ยังไม่รองรับในประเทศไทย คือตั้งเวลาอัตโนมัติผ่านเสาสัญญาณวิทยุนะครับ นั่นคือ Multiband หก นะครับ แล้วก็ตั้งผ่านมือถือสมาร์ทโฟนได้ ตั้ง manual ได้นะ แถมระบบพลังงานยังเป็นทับโซล่าอีกต่างหาก ตามรูปแบบของ Square เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฟังก์ชันก็อย่างที่เพื่อนๆคุ้นเคยครับ แต่ตัวนี้ผมต้องบอกว่ามันโดดเด่นด้วยดีไซน์จริงๆนะ มันไม่ได้มาพร้อมฟังก์ชันที่ถึงขนาดแบบ Length Man เพราะว่าการใช้งานมันแตกต่าง แล้วก็ถูกจัดเรียงมาให้อยู่ในคนละ position อยู่แล้ว ผมทาบข้อให้ดูครับ นี่ขออนุญาตทาบข้อให้เพื่อนดูนิดหนึ่งนะฮะ นี่ครับ นี่เป็นไงครับ พอใส่ลวดลายเป็นพราง เป็นดิจิตอลนะครับ เป็นลวดลายเหมือน Space Jam เลยนะครับ ดูทันสมัยเลยนะ ขึ้นข้อแล้วเป็นไงครับเพื่อนๆครับ สวยเลยครับ คือตัวผิววัสดุของเขาอ่ะมันจะดูวาวๆนิดนึงครับเพื่อนๆครับ มันจะดูวาวๆเป็นสีรมดำตัดกับตัวผิวนะครับ ลวดลายที่ยิงเลเซอร์มานะครับ ที่เป็นเส้นๆตรงนี้เนี่ย คือมันตัดกันแบบเงาๆวาวๆนิดนึงฮะ นี่คือขนาดหน้าเรือนของเขาครับเพื่อนๆครับ อ่า ทรง square หน้าเรือนของเขาจะไม่ใหญ่มากอยู่แล้วนะ ผมเป็นคนที่ค่อนข้างข้อมือใหญ่นะ ถามว่าข้อมือใหญ่ใส่ได้ไหม คำตอบคือใส่ได้ครับอ่า แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบนาฬิกาที่ไซส์ใหญ่นิดนึงก็อาจจะต้องขยับไปเล่นรุ่นอื่นที่หน้าเรือนใหญ่กว่านี้ แต่ถ้าใครไซส์ข้อมือเล็กกลางนะครับ อยากจะใส่ตัวนี้คือสบายมากเลยเหมาะเลยฮะ แต่ถ้าใครใหญ่นิดนึงแล้วต้องการใส่ถามว่าใส่ได้ไหม คำตอบคือใส่ได้ เห็นไหมครับ ผมก็ข้อมือใหญ่หน่อย ใส่ออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย สวยงามนะเพื่อนๆ เวลาขึ้นข้อเนี่ย เหมือนลวดลายเขาจะเยอะก็จริง แต่เวลาใส่ขึ้นไปคือมันจะดูหรูๆนะ และผมมองว่าคือใส่แล้วมันดูแตกต่างอ่ะ มันดูแตกต่างจากรุ่นปกติทั่วๆไปครับ นี่สวยงามเลยทีเดียว นี่เวลามองมุม คือเวลามองจากมุมข้างๆ เวลามองจากมุมข้างๆนี่ คือมัน มันสะท้อนอ่ะ มันสะท้อนแล้วมันแบบ มันเงาเงาแวบๆ แล้วมันเห็นลวดลายของเส้นตัดนะฮะ ที่มันยิงเลเซอร์บนผิวนาฬิกาผมว่าดูหล่อเลยนะ ใครที่ชื่นชอบลวดลายประมาณนี้นะครับ ผมว่าน่าจะถูกใจ แต่ถ้าใครที่แบบอารมณ์แบบว่าชอบเรียบๆนะครับ ไม่ชอบลวดลายเยอะๆ ก็อาจจะลองข้ามไปรุ่น Full Metal รุ่นอื่นที่ดูเรียบง่ายกว่านี้นะครับ ก็ลองดูครับ ก็ไม่แปลกฮะ ก็ตามความชอบเลยนะครับ บางทีนาฬิกาเขาก็ดีไซน์ออกมาหลากหลายรูปแบบเพื่อให้เราตัดสินใจในการเลือกให้มันเหมาะกับเรา หรือว่าเลือกที่เราชอบนั่นแหละครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ สนนราคาบ้างครับเพื่อนๆฮะ หลังจากที่ดูสเปคแล้วก็ดีไซน์กันมาแล้ว หรือรวมถึงฟังก์ชันต่างๆแล้ว ตัวนี้สนนราคาตอนนี้คือมันยังไม่เข้าช็อปไทยนะฮะ แต่นะครับราคาณปัจจุบันตอนนี้นะครับที่มีวางจำหน่ายหรือนำเข้ามานะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าๆ สองหมื่น กว่าขนาดไหนครับ สองหมื่น กว่าในที่นี้ก็ประมาณตั้งแต่ สองหมื่นหกพัน จนถึง สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เล้งจะอยู่ประมาณนี้นะ เล้งจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะแพงขึ้นหรือจะถูกลงอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่า demand supply เพราะว่าเท่าที่ผมเห็นนะครับ รุ่นนี้มีเข้ามาในบ้านเรานะตอนนี้ถือว่ายังน้อยอยู่น้อยมากๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาผลิตน้อยหรือเปล่านะ แต่ผมยังไม่ค่อยเจอนะครับ ที่เรามีนำเข้ามาเองนะครับ ที่ทาง Gshock by G-Zap เองก็ ก็ไม่ได้มาเยอะนะครับ ได้มานิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามเข้าไปได้ครับ ยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับรุ่นนี้นะครับ GMW-B ห้าพัน CS นะครับ นี่วันนี้ผมมาแบบกระชับกระชับนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าดีไซน์มันสวยหรูเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เห็น teaser ที่เป็นวิดีโอกันไป เจอตัวจริงเป็นยังไงบ้าง ใครที่ชื่นชอบแนวนี้ผมว่าก็น่าจะถูกใจไม่น้อยนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบแนวเรียบหรูไม่ต้องการลวดลายมาก ก็ลองดูตัวเลือกอื่นในซีรีส์ Full Metal ได้ครับ เอาละครับ มาให้ข้อมูลเพื่อนๆไว้ประมาณนี้ และพบกันใหม่กับ Gshock by Gzap ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อน ขอบคุณมากครับ